เรื่องราวของเจ้าชายผู้เต็มไปด้วยความเมตตา จนวันหนึ่งต้องมาพบเข้ากับโชคชะตาอันแสนจะสาหัส จากพื้นที่ที่เคยอยู่อย่างสุขสบาย กลายเป็นพื้นไม้ที่ชุ่มไปด้วยหยาดเหงื่อคับแคบและมืดมิดก้าวย่างที่เคยมีอิสระแห่งหนทาง สู่เบื้องล่างที่อึดอัดเต็มไปด้วยพันธนาการและกฎเกณฑ์ ล้อมรอบไปด้วยชายฉกรรจ์แปลกหน้า ตามด้วยผู้คุมเรือที่เข้มงวดที่คอยสั่งการ เจ้าชายเข้าประจำที่ในตำแหน่งใหม่ ความมั่นใจนั้นเท่ากับนับหนึ่งใหม่เหมือนเท่ากับศูนย์ ทุกอย่างนั้นเร็วจนเกินไปจนเจ้าชายคิดว่าตัวเองกำลังฝันร้าย พร้อมกับตั้งคำถามขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า คนคุมเรือได้ตอบกลับว่านี่คือความจริงจากผลกรรมที่เจ้าได้ก่อ และขอให้รอทุกสิ่งที่ปรารถนาในชาติหน้า เสียงกลองถูกตีขึ้นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจที่กำลังเต้น ทุกการเคลื่อนไหวจากการสูบฉีดจากหลอดเลือดภายใน ในกรอบของเสียงสั่งการจากคนคุม จนแรงกระตุ้นจะเกิดขึ้น เมื่อมีฝีพายคนใดอ่อนล้าและปวกเปียก การพายถูกสั่งการอย่างต่อเนื่องเมื่อเริ่มการเดินทาง ท่ามกลางความหลังเก่าๆที่ได้แต่หวนคิดถึง เพื่อบ่งบอกว่าตัวเองนั้นเคยเป็นใครในวันวาน จากความฝันสู่ความจริง จากอดีตสู่เบื้องหน้า บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยการเคี่ยวเข็นอยู่เป็นระยะ วันแล้ววันเล่าจนผู้ที่เคยถูกเรียกว่าเจ้าชายต้องกลายมาเป็นฝีพายในเรือทาสผู้มีหน้าที่เพียงสองอย่าง คือไม่ลืมหยุดหายใจ และไม่หยุดที่จะพาย เสียงคลื่นผ่านเสียงไม้กับการใช้แส้ที่เกิดขึ้นอย่างยาวนานจนผ่านไปถึงห้าปีทาสที่เคยถูกเรียกว่าเจ้าชายเริ่มปรับตัวและเริ่มชินชากับสิ่งที่เป็นอยู่ จากร่างกายที่ผ่ายผอมเปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อที่กำยำ แววตาที่ใสซื่อเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวท่ามกลางเหล่าชายไร้ทางเลือกในเรือทาสเฉกเช่นเดิมไม่เคยเปลี่ยน ด้านนอกเรือเพื่อให้เห็นแนวรบของขอบข้างอย่างพร้อมเพรียงเรียงเป็นหน้ากระดาน ส่วนด้านในกำลังถูกสั่งการให้หยุดการพาย เพื่อค้นหาสาเหตุ อดีตเจ้าชายสังเกตเห็นว่ากำลังจะมีบางอย่างเกิดขึ้น เพราะแม่ทัพที่ลงมากำลังถามปัญหาว่าทำไมเรือถึงแล่นช้า ไม่ทันใจแม่ทัพใหญ่เอาซะเลย แล้วคำสั่งใหม่จึงได้ถือกำเนิดบังเกิดขึ้น ก่อนที่แม่ทัพจะเดินหาเหตุผลของการล่าช้าในการเดินเรือในครั้งนี้โดยการสบตากับเหล่าฝีพายทีละนายอย่างจริงจังอย่างละเอียด อดีตเจ้าชายพยายามสบตาเพื่อสื่อสารว่าข้าแข็งแรงไม่มีข้อบกพร่อง ก่อนแม่ทัพจะเริ่มจ้องไปที่ชายคนหนึ่ง ที่เหนื่อยล้าจนสีหน้านั้นบ่งบอกออกมาอย่างชัดเจน แม่ทัพชี้หน้าไปที่ผู้ถูกเลือกอย่างไม่รีรอ เพื่อกำจัดท่าทีไร้ประโยชน์และเป็นตัวถ่วงจนเรือนั้นแล่นช้า อดีตเจ้าชายผู้เคยมีเมตตาอยากจะเข้าไปช่วยเหลือจนบ่นพึมพำเหมือนคนบ้า เพื่อข่มตัวเองเอาไว้ว่าช่างหัวมันข้าต้องรอด จนกระทั่งทาสคนนั้นถูกแม่ทัพกำจัดให้จากไกลไปตลอดกาลใต้แสงที่ลอดผ่านจากช่องเล็กๆ สาดส่องลงมายังใต้พื้นห้องฝั่งฝีพายที่เต็มไปด้วยความกดดัน จากการถ่ายทอดคำสั่งอย่างเคร่งครัด หน้าที่เดียวที่ควรจะมีในตอนนี้คือการขับเคลื่อนอย่างมีระเบียบ จนกว่าหัวหน้านายทัพเรือจะพอใจในความเร็วของการเคลื่อนที่ฝ่ากระแสน้ำตามที่สั่งการ แล้วการปรับความเข้มข้นของการเร่งฝีพายระดับม้าศึก จึงเข้าสู่การเข้าจังหวะสุดระทึก ผู้คุมสั่งการให้กับเหล่าผู้เป็นทาสล่ามโซ่พันธนาการตัวเองอย่างหนักแน่น เพื่อป้องกันการหลบหนีระหว่างผู้เข้าสู่วิถีการเร่งฝีพายที่กำลังจะบังเกิดก่อนจะตรวจตราหาดูว่าใครจะลักไก่ไม่ทำตามคำสั่งการ ข้างๆอดีตเจ้าชายมีนายทาสคนหนึ่งกำลังอ้อนวอนขอหาหนทางที่จะหลุดพ้นจนไม่หยุดเพ้อระหว่างที่สวมตัวเข้ากับโซ่ตรวนที่ข้อเท้าอดีตเจ้าชายจึงบอกไปว่าสิ่งเดียวที่พอจะทำได้ในตอนนี้เพื่อเชื่อมกับความหวังมีเพียงแต่ทำมันไปและมุ่งมั่นอดทนให้อึดกว่ามันไม่นานคำสั่งดึงพายเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นน้ำก็เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับการเร่งจังหวะจากเบื้องบนเป็นระยะเพื่อเพิ่มความถี่ที่หนักกว่าเดิมตามระบบเสียงกลองที่ตีขึ้นเสียงย้ำเตือนคำสั่งพร้อมเพรียงจนเป็นหนึ่งเดียวจนเมื่อสังเกตผ่านช่องไม้พายด้านข้างเพื่อให้เห็นความเร็วในการแล่นจากฝีมือคนที่ไม่ต่างอะไรกับเครื่องจักรเมื่อบังคับผ่านด้วยแรงกระตุ้นทัพเรือของทั้งสองฝ่ายเคลื่อนตัวเข้าหากันอย่างบ้าคลั่งเสียงกลองดังระงมไปจนทั่วทั้งผืนทะเลราวกับเสียงหัวใจที่กำลังบีบทัพเรือทั้งสองฝ่ายกำลังพุ่งชนและห้ำหั่นกันอย่างชุลมุนจนถึงจุดจุดหนึ่งของการเข้าปะทะผู้คุมจึงสั่งเตือนให้หาที่ยึดเกาะให้หุบไม้พายทั้งหมดเพื่อเตรียมรับแรงกระแทกไม่นานเสียงกลองก็หยุดนิ่งเหลือเพียงความสงบเงียบก่อนจะตามมาด้วยเสียงชนโครมใหญ่จนทะลุเข้าห้องพายใต้ท้องเรือเหล่าทาสตกใจกลัวไปพร้อมกันจนอยากจะละทิ้งหน้าที่ไปซะเดี๋ยวนี้แต่การพายนั้นยังคงดำเนินต่อไปตามคำสั่งของผู้คุมด้านบนอดีตเจ้าชายมองเห็นถึงการรุกรานของฝั่งศัตรูจำนวนที่มากมายทำให้แม่ทัพตัวร้ายที่เคยสั่งการให้เร่งฝีพายกำลังพลาดท่าจังหวะนั้นเองอดีตเจ้าชายได้เห็นเข้าว่าเจ้าแม่ทัพถูกผลักตกไปยังขอบข้างเรือแต่คว้าใบพายไว้ได้อดีตเจ้าชายไม่รอช้ารีบผลักทาสที่นั่งข้างๆให้ปล่อยไม้แล้วบังคับไม้เพียงคนเดียวก่อนจะรีบเหนี่ยวใบพายสะบัดจนแม่ทัพตัวร้ายได้หลุดตกทะเลไปเมื่อการรบเริ่มเข้มข้นจนทั้งสองฝ่ายเกิดการติดพันจู่ๆช่องดันพายก็เผยให้เห็นการเล็งเป้าธนูจากเรืออีกด้านอย่างน่าใจหายปลายธนูติดไฟถูกส่งเข้ามาอย่างมากมายโชคดีที่อดีตเจ้าชายหลบได้ด้วยสัญชาตญาณของความกลัวตามด้วยน้ำมันดิบจากฝั่งศัตรูจากด้านบนถูกเทลงมาหาจังหวะจะเผาเหล่าทัพทาสกันทั้งลำจนกระทั่งธนูไฟเริ่มลุกลามไปติดกับน้ำมันดิบที่ติดอยู่บนตัวของผู้คุมและคนลั่นกลองเข้าอดีตเจ้าชายรับรู้ได้ทันทีว่าต้องพาเหล่าทาสสหายพายเรือหนีหากอยู่ที่นี่จะกลายเป็นเป้านิ่งและเถ้าถ่านธุลีไร้ค่าอย่างแน่นอนด้วยขาดคนสร้างจังหวะและผู้คุมที่ถูกศัตรูกำจัดไปซะแล้วอดีตเจ้าชายจึงตะโกนเรียกเหล่าทาสให้ตั้งสติขานจังหวะพร้อมกันเพื่อเคลื่อนตัวเรือในทันทีคำสั่งพายพายและพายดังขึ้นพร้อมกับเสียงใบพายดังเอียดอาร์ตที่กวาดกระแสน้ำอย่างพร้อมเพรียงจนเรือแล่นฝ่าผ่านพ้นวงล้อมฝูงเรือสงครามไปอย่างน่ายินดีแต่แล้วจู่ๆก็มีเรือลำหนึ่งพุ่งตรงมายังด้านข้างอย่างรวดเร็วไม่ทันที่ฝั่งเหล่าทาสจะตั้งรับหรือคิดอะไรออกในเวลานั้นเสียงกระแทกอย่างหนักหน่วงจนผ่าเรือทาสได้ทั้งลำในคราวเดียวทำให้น้ำรั่วทะลักเข้าเรือจนจมดิ่งเข้าสู่ใต้ทะเลพร้อมกับโซ่พันธนาการแต่ใช้ไม่ได้กับอดีตเจ้าชายที่รอโอกาสแบบนี้มาตลอดห้าปีที่ถูกสาปอยู่ที่นี่เขาพยายามหาทางหนีเก็บอากาศหายใจก่อนจมลงไปในทะเลอย่างมีสติส่วนทาสที่ตกใจกลับกลายเป็นเพียงอาหารที่รอให้ฉลามและเหล่าปลาเข้ามาใช้ประโยชน์ประทังชีวิตเว้นก็แต่อดีตเจ้าชายที่ยังคงดิ้นรนกระเสือกกระสนหาหนทางเพื่ออยู่รอดแม้จะแทบหมดหวัง อดีตเจ้าชายถอนโซ่ที่ล่ามอยู่กับเหล่าคนอื่นอย่างใจเย็นก่อนจะลอยเด่นเพียงผู้เดียวท่ามกลางเศษซากของความขัดแย้งของมนุษย์ ตกกลางคืนก็ลอยเท้งเต้งกลางพื้นทะเลที่กว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยความเหน็บหนาวอยู่แบบนั้นจนถึงเช้าจนหมดสภาพของคนเป็นกับเสาไม้ที่ล่องลอยไปอย่างไร้ทิศทางจากนั้นก็มีนกตัวหนึ่งบินมาเกาะเหมือนยิ้มเยาะเจ้ามนุษย์ผู้โชคดีเพราะหากมีสิ่งมีชีวิตมีปีกมาอยู่บริเวณนี้ก็เท่ากับว่าเขากำลังเข้าใกล้แผ่นดินแล้วนั่นเองย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้มีสองพี่น้องนามว่าจูดากับเมสซาลาทั้งสองรักการขี่ม้าและชอบการแข่งขันเป็นที่สุดจูดาผู้น้องนั้นเป็นคนยิวและเป็นเจ้าชายส่วนเมสซาลาผู้เป็นพี่นั้นเป็นคนโรมันเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกเก็บมาเลี้ยงทั้งสองแข่งขี่ม้ามาจนถึงจุดใกล้ถึงเส้นชัยรอบสุดท้ายก่อนจูดาจะตกม้าเกือบตายเพราะสะดุดกับก้อนหินเมสซาลารีบลงไปดูน้องอย่างเร่งรีบก่อนจะพลิกตัวน้องมาแบกเพื่อกู้ชีพให้เร็วที่สุดแม้การแบกจะพาให้เหนื่อยล้ามากแค่ไหนเมสซาลาก็พาจูดามาจนถึงหน้าวังก่อนจะทำการตะโกนลั่นให้ทุกคนมารับน้องเข้าไปรักษาในทันทีเหล่าแม่และญาติพี่น้องกับผู้รับใช้รีบเข้ามาโอบอุ้มส่วนเมสซาลาที่กลัดกลุ้มก็ถูกตำหนิจากแม่เพราะการเล่นจนเกิดเรื่องเมสซาลาทั้งเหนื่อยและหอบแต่ก็โล่งใจอยู่บ้างที่แบกน้องมาทันก่อนจะเริ่มนำรูปปั้นเทพโรมันเอามาวางเพื่อเริ่มภาวนาให้น้องชายซึ่งมีน้องสาวของจูดาคอยห่วงใยอยู่ใกล้ๆเช้าวันต่อมาแม่ที่อยู่เฝ้าจูดาสังเกตเห็นรูปปั้นที่วางอยู่ก่อนจะลุกขึ้นไปดูแล้วแจ้งอาการให้กับเมสซาลากับลูกสาวก่อนจะบอกให้ลูกสาวนั้นไปนอนแล้วคืนรูปปั้นให้กับเมสซาลาก่อนจะบอกว่าเรานับถือเทพคนละองค์กันเมสซาลาผู้เป็นพี่รีบเข้าไปดูอาการจูดาผู้เป็นน้องจูดาที่ยังหม่นหมองจึงเหลือบตามองพี่ชายอย่างเหนื่อยหน่ายก่อนจะชมเมสซาลาว่าการแข่งของเรานั้นสนุกสุดๆไปเลยทำให้เมสซาลายิ้มออกมาอย่างดีใจที่น้องชายนั้นยังไม่เข็ดกับเรื่องเมื่อวานเวลาต่อมางานเลี้ยงได้จัดขึ้นทั้งสองเต้นรำกันอย่างสนุกสนานท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นสวมกอดกันอย่างแน่นแฟ้นในความเป็นพี่น้องพร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังกึกก้องไปทั่วงานเลี้ยงของจูดาแต่เมสซาลานั้นมักถูกกีดกันจากน้องสาวต่างสายเลือดทั้งสองมีใจให้กันแต่ครอบครัวของจูดานั้นกลับไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะผู้เป็นแม่เธอมักจะโผล่เข้ามาเมื่อทั้งสองเข้าใกล้กันเหมือนกับทั้งสองนั้นเป็นได้เพียงพี่น้องร่วมชายคาเท่านั้นทั้งสองนั้นก็รู้ดีแต่ก็ชัดเจนกับการแสดงออกจนเมสซาลานั้นถอนหายใจออกมาอยู่หลายครั้งเมื่ออยู่เพียงลำพังคนเดียวจูดาที่กำลังเมาก็มักจะมาคุยเล่นจนกระทั่งได้เห็นสีหน้าของเมสซาลาที่กำลังกลัดกลุ้มเพราะฐานะที่แตกต่างของตัวเองเพราะเมสซาลานั้นเป็นลูกกำพร้าที่ถูกแม่ของจูดาเก็บมาเลี้ยงส่วนจูดานั้นเป็นเชื้อพระวงศ์ระดับเจ้าชายอาศัยอยู่ในวังไม่ต้องดิ้นรนดูต่ำต้อยเหมือนเมสซาลาจูดาพยายามปลอบใจและยึดมั่นในความเป็นพี่น้องจนยอมยกทรัพย์สินทุกอย่างให้หากพี่ชายนั้นต้องการแต่เมสซาลานั้นอยากเดินตามวิถีเกียรติยศที่หามาด้วยตัวเองไม่ต้องการพึ่งพาใครในวังแห่งนี้เมสซาลาจึงบอกกับน้องชายว่าจะสมัครเข้าร่วมกับกองทัพโรมันที่ทัพนอกแม้จูดาจะขอร้องแต่ก็ไม่เป็นผลคืนนั้นทั้งสองจึงแยกเส้นทางแล้วเมสซาลาก็ออกเดินทางเพื่อค้นหาตัวตนจนจูดาต้องทนทุกข์ด้วยความเศร้าเพราะการตัดสินใจของพี่ชายก่อนจะแจ้งกับน้องสาวที่รักกับเมสซาลาว่าพี่ชายนั้นได้จากไปแล้วสามปีผ่านไป ท่ามกลางสงครามการสู้ศึกสุดทรหดเมสซาลาบุกฝ่าข้าศึกต่อต้านศัตรูอย่างไม่ย่อท้อด้านจูดาเบนเฮอร์เจ้าชายแห่งเยรูซาเล็มก็ใช้ชีวิตสุขสำราญแวะตลาดเที่ยวชิมชมเมืองอย่างราบรื่นคืนหนึ่งขณะที่กำลังนั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอยู่เพียงลำพังจูดาก็ได้ยินเสียงเอะอะจากด้านล่างอย่างมีพิรุธจนต้องไปสืบหาให้หายสงสัยด้านล่างเป็นคอกม้าที่มีกลุ่มโจรที่กำลังต่อต้านทหารโรมันกำลังกระทำการบางอย่างอยู่ในมุมด้านในเหล่าโจรปรากฏตัวพร้อมกับเด็กที่บาดเจ็บในอาการที่สาหัสจูดาผู้ใจดีจึงอาสาเร่งรัดการรักษาโดยไม่ต้องพึ่งหมอเพื่อป้องกันการแพร่งพรายให้ถูกจับ ก่อนจะรับเด็กหนุ่มผู้บาดเจ็บมารักษาตัวที่วังของเขา วันต่อมาจูดามุ่งตรงไปที่ค่ายทหารโรมันเผยให้เห็นบุคคลสำคัญที่เขาต้องการพบมาโดยตลอดเขาคือเมสซาลาพี่ชายกำพร้าที่กลายมาเป็นนายทหารระดับแม่ทัพของโรมันนั่นเองทั้งสองถากถางกันไปมาเรื่องชนชั้นและวรรณะในการใช้ชีวิตด้วยสีหน้าจริงจังก่อนจะกอดกันอย่างสนิทสนมหลังจากหยอกล้อประชดเวลาที่ห่างหายจากกันไปจนกระทั่งได้พบกันในวันนี้เมสซาลาจึงเล่าเรื่องราวความเป็นมาระหว่างที่เขาล่ายศและกอบกู้ชื่อเสียงไม่ให้น้อยหน้าฐานะของน้องผู้เป็นถึงเจ้าชายเพราะจูดานั้นร้องขอให้พี่ชายนั้นเล่าเรื่องที่ไปพบเจอให้เขาได้ฟังทั้งหมดเมสซาลาพุ่งรบตั้งแต่ยศน้อยๆสู่ยศใหญ่ในเวลาเพียงสามปีทุกพื้นที่มีทั้งสภาพอากาศและข้าศึกที่แตกต่างจนต้องปรับตัวเพื่ออยู่รอดจนกระทั่งความสามารถในการรบของเขาไปเตะตาเข้ากับเจ้าเมืองคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ทัพนั้นได้เห็นแววและเลื่อนยศให้แต่ในความโชคดีก็จะมีความโชคร้ายเมื่อเขาต้องพบกับนายทหารอีกคนที่ไม่ว่าเมสซาลาจะทำดีสักแค่ไหนก็จะถูกนายทหารคนนี้เข้ามาขัดตลอดทั้งสองคุยกันอย่างสนุกสนานจนกระทั่งต้องแยกกันไปทำหน้าที่น้องชายจึงชวนพี่ชายไปทานข้าวในวันพรุ่งนี้พี่ชายเห็นเป็นโอกาสที่ดีเลยมอบดาบเก่าที่เคยใช้มาตลอดมอบให้เป็นของขวัญกับน้องชายสุดที่รักเก็บไว้เป็นของแทนใจก่อนแยกกันเวลาต่อมาในวังในห้องลับตาของจูดาเด็กชายกำลังคว้าธนูหมายจะง้างเล่นเพื่อทดสอบกำลังจูดาเข้ามาเห็นพอดีเลยหยุดเอาไว้ก่อนจะบอกว่าอย่าเอาไปใช้เพราะเขาแขวนไว้เพื่อประดับตกแต่งเท่านั้นจากนั้นก็สอบถามอาการเด็กหนุ่มและเปลี่ยนผ้าพันแผลให้เด็กหนุ่มนั้นบอกว่าเขานั้นอาการดีขึ้นมากๆแล้วจูดาพยายามชี้แจงให้เด็กหนุ่มนั้นเปลี่ยนความแค้นในใจพร้อมกับกำชับว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินเหล่าโรมันทุกคนไปซะหมดเด็กหนุ่มนิ่งอึ้งไปสักพักก่อนจะเล่าเรื่องราวของพ่อที่ถูกทหารโรมันจัดการเหตุผลเพราะพ่อนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงส่วนแม่ของเขานั้นสะสวยจึงถูกข่มเหงจากเหล่าทหารต่อหน้าเขาเจ้าชายผู้อ่อนโลกก็ได้แต่นิ่งอึ้งไปเลยเมื่อเด็กหนุ่มเล่าวีรกรรมที่เหล่าทหารโรมันได้ก่อเอาไว้และแล้ววันเลี้ยงอาหารพี่ชายก็มาถึงทุกอย่างเต็มไปด้วยความอบอุ่นเหมือนวันเก่าๆแม่นั้นปลาบปลื้มเป็นอย่างมากที่ลูกชายที่เก็บมาเลี้ยงกลับมาในครั้งนี้พกเกียรติยศอย่างเต็มเปี่ยมกลับมาด้วยหลังจากทานอาหารเสร็จและพบปะผู้คนในงานทั้งสองที่รักในการขี่ม้าก็พากันไปดูสัตว์เลี้ยงสุดรักด้วยกันระหว่างนั้นเมสซาลาบอกถึงกำหนดการของเจ้าเมืองผู้เป็นนายคนโปรดของเขากำลังจะมาถึงจึงขอให้จูดาเตรียมการประชุมจากชาวเมืองให้อยู่ในสภาวะความสงบก่อนจะให้เจ้าเมืองยกทัพผ่านเมืองอย่างราบรื่นแต่จูดานั้นกลับไม่สนใจพร้อมกับเฉยๆที่จะตบปากรับคำในเรื่องนี้ เขานั้นไม่ค่อยเห็นด้วยกับวีรกรรมที่เหล่าทหารโรมันได้ทำกับผู้คนและราษฎรจนไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเหล่าทหารแต่เมสซาล่านั้นปล่อยผ่านไม่ได้พร้อมกับเน้นย้ำขอให้จูดาช่วยเหลือเขาเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเหล่าทหารที่เขาสังกัดอยู่จูดาเห็นว่าเมสเซล่าเริ่มจริงจังจึงตบปากรับคำไปแบบส่งๆก่อนจะเดินหนีไปเพราะลึกๆในใจนั้นไม่เห็นด้วยกับเมสซาล่าเวลาต่อมาเมื่อเหล่ากองทัพโรมันมาถึงแถวและแนวเดินทัพยาวไกลจนสุดลูกหูลูกตาโชว์แสนยานุภาพของเราโรมันได้อย่างยิ่งใหญ่และอลังการเมื่อแนวทหารทอดยาวไปจนถึงเส้นใจกลางเมืองที่คดเคี้ยวแม่ทัพเจ้าเมืองของเมสซาล่าสังเกตเห็นท่าทีที่ไม่เป็นมิตรของชาวเมืองบางกลุ่มจนอดถามเมสเซล่าที่ขี่ม้าอยู่ข้างๆไม่ได้แต่เมสเซล่าก็ยืนยันว่าเขาคุยกับเจ้าชายแล้วจึงบอกแม่ทัพเจ้าเมืองนายของเขาว่าสบายใจได้ไม่มีเรื่องใดให้กังวลด้านเจ้าชายจูดากำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องพักอย่างสบายใจลืมวันลืมคืนจนไม่รู้ว่าวันนี้จะมีกองทัพยกขบวนผ่านเสียงกลองจากการเดินทัพดังไปทั่วพระนครจนเจ้าชายอยากออกไปดูขบวนที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงกองทัพเคลื่อนพลจนเต็มไปทุกพื้นที่อย่างยิ่งใหญ่เจ้าชายสังเกตเห็นเหล่าทหารชั้นผู้ใหญ่ท่ามกลางกองทัพอย่างชัดเจนจากที่สูงเมสซาล่าเห็นคนรักน้องสาวจูดาเข้าพอดีจึงส่งยิ้มให้ จู่ๆก็มีใครคนหนึ่งยกธนูขึ้นมาเล็งไปที่แม่ทัพเจ้าเมืองหมายเอาชีวิตจูดาเห็นเหตุการณ์เข้าจึงรีบตะโกนเตือนเหล่าทหารแต่ก็สายเกินไปลูกธนูถูกดีดออกพุ่งเป้าไปที่เจ้าเมืองในทันทีโชคดีที่เมสซาล่าดึงเจ้าเมืองเอาไว้จึงรอดมาได้อย่างหวุดหวิดแต่ด้วยกองทัพที่แออัดในการเดินที่แคบทหารโรมันผู้โชคร้ายรายหนึ่งก็ตกเป็นเหยื่อรับเคราะห์แทนเจ้าเมืองไปแบบเต็มๆจากนั้นเหล่าทหารถูกเจ้าเมืองสั่งการให้โจมตีตอบโต้กลับในทันทีก่อนจะตั้งรับเข้าที่ปล่อยให้พลธนูยิงสวนกลับเพื่อปกป้องธนูบางลูกเกือบยิงถูกจูดาที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุด้านเจ้าเมืองกำชับกลุ่มทหารเอกให้บุกขึ้นไปจับตัวเจ้าตัวการมาให้ได้ในทันทีเด็กหนุ่มมือสังหารรีบหลบหนีลงมาอย่างรวดเร็วแล้วรีบทิ้งอาวุธเพราะกลัวความผิดแล้วเผ่นหนีต่อด้วยความไม่คุ้นชินกับบริเวณห้องจึงหลงทางจนกระทั่งลนลานหาทางออกไม่เจอจนโดนจูดาจับได้ก่อนจะถามถึงเหตุผลที่เด็กหนุ่มได้กระทำลงไปอย่างร้ายแรงแต่สุดท้ายก็ใจอ่อนด้วยความเห็นว่าเด็กหนุ่มนั้นยังเด็กจึงปล่อยไปซึ่งเขานั้นยังไม่รู้ถึงผลที่กำลังจะตามมาระหว่างนั้นเหล่าทหารก็พยายามเปิดประตูจนผ่านมาได้ครอบครัวของจูดาถูกแยกจากกันไปคนละทิศคนละทางส่วนด้านเมสซาล่าก็รีบค้นหาตัวการที่ลอบสังหารจนพบกับหลักฐานบางอย่างมันคือที่นอนที่กระจัดกระจายพร้อมกับธนูที่ถูกทิ้งไว้และผ้าพันแผลกองหนึ่งซึ่งบ่งบอกว่าจูดาได้ให้ที่พักกับฝั่งโจรในบ้านนั่นเองด้านจูดากำลังถูกทหารเค้นสอบถามถึงคนทำผิดภายในบ้านแต่จูดานั้นไม่ยอมปริปากจนถูกจับแยกกันไปเพื่อสอบสวน จูดาพยายามบอกว่าความผิดทั้งหมดนั้นเขาคือตัวการเพียงคนเดียวที่เป็นคนทำก่อนจะอ้อนวอนให้พี่ชายนั้นช่วยเหลือครอบครัวจนลืมทุกสิ่งที่พี่ชายเคยขอไว้ก่อนเกิดเรื่องขึ้นเมสซาล่าก็เจ็บใจที่จูดาน้องชายนั้นไม่ฟังเขาก่อนหน้านี้จนทำให้เหล่าแม่และน้องๆต้องมารับผลกรรมที่ไม่ได้ก่อซึ่งหากจะต้องกล่าวโทษใครที่ทำให้เป็นแบบนี้ก็มีแต่จูดาเท่านั้นที่ควรพิจารณาตัวเองแต่ก็สายไปแล้วที่จะแก้ไขเรื่องทั้งหมดท่ามกลางสายตาของเหล่าแม่ทัพนายกองฝั่งทหารโรมัน จากนั้นฝั่งโรมันก็ลงโทษผู้ลอบสังหารเจ้าเมืองผู้ผ่านทางโดยการพาเดินไปตามท้องถนน มุ่งหน้าไปสู่ท่าเรือแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าท่าเรือไทรัสหรือเรือทาสนั่นเองก็จบไปแล้วกับเรื่องราวของเจ้าชายผู้ไร้เล่ห์เหลี่ยมจนต่อมาได้กลายมาเป็นหนึ่งในฝีพายกลำศึกในเรือทาสเพราะใจดีกับคนเลวที่มีแต่ความคับแค้นจนกลายเป็นภัยให้นำมาซึ่งหายนะส่งผลต่อครอบครัวที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจนเกิดเหตุการณ์เข้าใจผิดขึ้นในที่สุดหากใครชอบการสปอยบางส่วนของภาพยนตร์ในครั้งนี้ก็สามารถติดตามถามไถ่กันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสายันสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ